กันไหนมีเน่าเนี่ยตาจานได้ เน่าเจียบตั้นอยู่ได้
เอาผู้ใดมาอีก มาแบบ ว่าขาดสายอยู่หมดมือนะคะ
มาเบิ่งนี่ล่ะ
เออ
เพื่อแบบ ว่าเขาจะได้ฮู้นะเวลา
โอเคนะคะ
เชิญ เชิญมาเพื่อเชิญนายกมา
มือแล้วนะบ่
แม่น
มือจะว่าเขาสิ
มือมือเอาสิเผามือเผามือหยังอะนะ
เออมือจะเขาว่าสิเฮ็ดพิธีเผาหลวง
เผาหลวงพ่อกล้วย
เอาสิแม่นเอาสิได้เตรียมงานแม่น
พ่อกล้วยนะเฮาต้องงานคือกันบ่ผู้ใหญ่
มันเฮ็ดเฮ็ดนำนะ
ก็สิหลายกว่านี้คนแล้วก็เขาก็สิมีลงท่งลงท่านอ่ะนะ
เอาต้องต้องงาน
งานคืนนึงบ่
ปรึกษากันซะก่อนนะว่ามันสิแล้วจากมือแล้วก็เบิ่งมือดีพร้อมได้อเลิกเบิ่งยามพร้อม
ปรึกษากันก่อน โอ้ได้ไอติมแล้ว ไอศครีม เนี่ยข้าวหน้าบ่กินกินไอศครีมเพิ่นว่า พอตะหนูนี่กินไอศครีมเรียบร้อย
ก็แต่ไอติมน่ะยังแต่บอกมันยังกระแสไอติมอีก
ครับโอ้เจ้าภาพจงเจริญ
พระเจ้าภาพนี่
พูดเลยเจ้าภาพดิ
ฮะ นั่งอยู่นั่นนะ
เจ้าภาพผู้ผู้เอิญวันนมปังนั่นแหละ
อ๋อขอบคุณนะคะเจ้าภาพขอบคุณมากค่ะ
เพิ่นบอกว่าใจายสำมีเงิน
จ่ายซ้ำเอง สาธุค่ะ เงินบ่ต้องห่วงพระอาจารย์เพิ่นไปไสอ่ะ
ไปกุสุมาน
ฮะ เพิ่นไปกุสุมานพระทารถบ่
นั่นนี่ไปกับพ่อใหญ่ซีญัว
อ๋อ
พ่อใหญ่ซีญัว
แซ่บบ่ตะหนูข้าวน้ำบ่กินเลย
ซื้อมันยังหัน
รอกินไอติมพุ่นน่ะไอศครีมก็มาถึกเวลาขนาดเนาะ
อืมคุกว่ามันนี่
เออฟุกขนาดเลย
เอาโหคือกันเนาะจังหวะเราสิได้เงินเนาะ
แม่นแม่นจังหวะพอดี
อู้คัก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 
เจอเราก็ลงไปอ้างอีกเลยหน่อยนี่ได้เงินอีกแล้ว
อยู่แต่สิข่อยบ่ได้เงินเด้เจ้ามื้อนี้
คนเต็มเบิดอ่างเลย
เงินน่ะมีไหมไม่มีของข่อยขนมปัง
เอาเอาก่อนก็ได้ครับ
อ้ำของเพิ่นเด้เพิ่นได้ยังบิ
นะครับเพิ่นเจ้าภาพเพิ่นเอาทีหลัง
เอาก่อนบ่ อ๋อขอบพระคุณค่ะ เจ้าภาพจงเจริญ
เจ้าภาพต้องเอาทีหลัง เพราะว่าจะได้ไปเก็บเงินน้
อืม อื
อ๋อ มันจะได้เก็บเงินน้ำ อืมอร่อยๆตาหนูเป็นไง
ระวังจะภาพเฮียเด้
โอ้อยู่นี่ตาหนูนี่สมบูรณ์ดีเลยเนาะ
บ่มีเงินโอนดอกมันนี่เงินสดเลยมัน
เฮ้ย
ำอะไรก็ได้
อืม
อะไรการเงินคือเก่า
อืม
โอนก็ได้
ครับ
สดก็ได้
เจริญอาหาร
ผมบ่มีโอนครับ
อืม
สังกะรีมัน
ท่านเขาโอนไลน์เลยให้จะได้ลูกสาวจะได้ ได้ครับลูกสาวได้คือเก่าหั่นล่ะ
เอาไปเลยกระยามันหนวดเลย
เอาเมาเมื่อทางแล้วโอนอย่างเดียวนะว่าได้มีทุนได้เจ้าบัดนี้ บ่เป็นนะ แค่ได้ลูกสาวได้
เอาไปเลยกระยามันมาเลย
จังจังใดเขาก็เอาขอได้เขาคือเก่าเหรอ
ให้เขาโหลดมาดิ
หกสิบบาท
โอ้กินเต็มที่ระบบหกสิบนี่
กินเต็มที่ กินจะซองขาดเพิ่นบ่ ผู้ใหญ่บ้านบ่เอาบ่ ผู้ใหญ่บ้านบ่กินฮะ
บ่ครับ
บ่กินเนาะ
โอ้เอาขอบคุณหลายๆแซ่บขนาดเลยไอติมมื้อนี่
สุดยอดเลย เจ๊บ่เอาบ่เจริญอาหารแห้ง อืม
โอ้ ขนมปังอะไรฮะ เอาเพิ่มอีกใช่ไหม
ถึงว่าเนาะ
เอาเพิ่มอีก
ปูนจะแข็งแล้วถ้าจะกิน
ของแท้นะ
ไปไปเรื่อยๆ เข้าไปก็กินเยอะกินมันวะ
ไปนะ
แม่รถไอติมนี่เนาะ เอาเอา ไอติมบริการ
มันกายกินนะวันนี้
เก็บผ้าขาวก่อน
สมบูรณ์พร้อมเนาะ
ย่อมาเห็นนี่แล้ว
เอายัง
ว่าทุกสักมือนั่งอยู่นี่
ต่ออยู่
แล้วถ้วยสามก่อนนะคะ